สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้คนชอบตกปลา channel ก็พามาหมายคลองเชื่อมแม่น้ำอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พามาเยี่ยมชมนะครับ หมายน้ำตกขนส่งธารานะครับนี่ครับ ไม่ได้เข้ามานานนะครับนี่ครับ ช่องลงอยู่ตรงนี้นะครับ สภาพหมายมาวันนี้ก็ เขาก็เกี่ยวข้าวไปแล้วนะครับ เกี่ยวข้าวไปแล้วเรียบร้อยเลยนี่ครับ โอ้โห ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งนะเกือบเกือบจะสิบโมงแล้ว ก็เพิ่งมาถึงหมายนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ครับ โอ้โห สวยงามครับ สวยงาม เดี๋ยวเราไปดูสภาพหมายกันครับแป๊บหนึ่งครับ โอ้โห นี่ครับ สภาพหมายครับ เป็นที่ขึ้นน้ำเข้านานะครับ ชันนะครับ ชัน เดินลงไปหน่อยครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่านั่งได้ไหมนะครับ โอ้โหน้ำลงพอดีครับ ตรงนี้นั่งได้ครับนี่ครับ นะครับ น้ำตกก็ยังไหลเหมือนเดิมครับ ไม่ได้มานานก็ยังไหลตลอดนะครับ นี่ครับ โอ้โห น้ำตกนะครับ ขนส่งธารานะครับ หมายนี้ ภาพหมายสวยครับ โอ้โหวันนี้น้ำเยอะครับ โอ้ฝั่งนี้นะครับตอล้วนๆนะครับ วิ่งขวาปล่อยไม่ได้แน่นอนครับ หมายนี้มีของใหญ่ครับ โอ้โห ภาพหมายสวยงามครับนะสวยงาม โอเคครับ สภาพหมายก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวขอเวลาเตรียมตัวแป๊บครับ เดี๋ยวเราไปตกปลากัน โอ้ยโดนครับของใหญ่ครับของใหญ่ ไม่รู้โดนปลาอะไรครับ มาดูกัน มาดูกัน โอ้ยปลาไหลครับปลาไหล ตกใจหมดเลยครับนึกว่าของใหญ่ โอ้ยนี่ครับนะโอ้ยปลาไหลครับ โอ้ดูของใหญ่ครับ หวานจึกคันโกงโอ้โห โอ้โห ปลาไหลครับ หรือว่าหนวดล็อบสเตอร์ก็ได้ครับนี่ครับโอ้โหเหมือนเลยครับโอ้โหนึกว่าหนวดล็อบสเตอร์ โอ้โหวัดหนึบเลยเมื่อกี้ใจหายครับนึกว่าโดนของใหญ่แล้วครับ ช้าๆโดนแล้วครับของใหญ่แล้วครับแบบนี้ครับเดี๋ยวดูนะครับปลาไหลโดนแล้วครับของใหญ่แล้วครับดูนะครับลงช้าๆครับ slow slow ครับนี่ครับ โอ้โหบอกแล้วลง slow ครับนะ ถ้าลง slow แล้วได้สวยโอ้โหกำมังครับพอได้อยู่ครับ โอ้โหนี่ครับนี่ครับโอ้โหถือว่าใหญ่ครับตัวนี้ ไหล slow โอ้โหเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห โอ้โหปลาเข้าให้ครับนี่ครับไหล slow นะครับ ตัวสวยครับตัวสวย โอ้โห โอ้ ยับเยินครับยับเยิน โอ้โหวัดปากฉีกมาเลยครับ ครับนะ โอ้โห พอได้ครับกามังไป โอเคโอเค วัดไปเลยครับหมดแล้วครับ ตอดนานเกินนะครับ แสดงว่าเหยื่อหมดนะครับตอดนานเกินแล้วยังไม่ไป นิกนิกยักยักเก๊กเก๊กไปแล้วไปแล้วไปครับ ว้าวครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย โอ้โหไม่อยากจะเชื่อครับ
You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away.
ปื๊ดลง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 โดนครับรอบนี้ใหญ่แล้วครับใหญ่แล้วครับได้ใหญ่แล้วครับของใหญ่แล้วครับแต่ไม่รู้ปลาอะไร โอ้ย โอ้ยเข้าป่าพอดีเลย โอ้ยเสียดายนะครับนะ โอ้ย ของใหญ่ครับเข้าป่า แต่กะแล้วครับ ติดแน่ๆติดจริงๆโอ้เซ็งเลยครับ ไม่ได้ครับงี้ตัวจบเลย ขาดแล้ว โอ้โหไหลเข้าไปนั่นเลยขาดแล้วครับ ยกชุดเลย นี่ครับ โอ้ยเสียดายครับของใหญ่กิน โอ้โห จบครับนะจบเสียดายเลย ถอนไหมถอนไหม ถอนครับถอนโดนครับปลาอะไรโดนครับถอน โอ้ยโอ้ยโอ้ยโหนี่ปลาตะเพียนเล็กครับนะ โอ้ยไม่ใช่ครับโอ้โหตัวนี้เป็น ปลาสร้อยครับสร้อยนกเขาครับนี่ครับโอ้โห เสียดายเลย ตัวเมื่อกี้ ตอนนี้ตกขอเดียวอยู่นะครับ หวังว่าจะเจอปลาใหญ่นะครับตกขอเดียวแป๊บนึงครับ ไปไหมไปไปครับเอาเอาเอาไปแล้วครับไปแล้วครับโดนครับโดนแล้วครับปลาอะไร ของใหญ่แล้วครับเอาขอเดียวไว้ก่อนครับ นี่ครับนี่ครับปลาอะไร โอ้โหเป็นกระมังครับกระมังนะ นี่ครับเอาขอเดียวก่อนครับ เจอปลาใหญ่จะได้ไม่พลาดครับนี่ครับ กามังเออเออขอเดียวครับเอา เดี๋ยวตกขอเดียวก่อนครับเดี๋ยวเจอปลาใหญ่จะได้ไม่พลาดครับเอา เอาหายไปแล้วครับโดนครับปลาอะไรหายแล้วครับนี่ครับนี่ครับขอเดียวก่อน ขอเดียวก่อนโอ้โห โอเคครับโอเคโอเค มาครับนะ โอ้โหแต่ละตัวครับแต่ละตัว โอ้เอาไงเอาไงอ่ะ เดี๋ยวหักครับเดี๋ยวหัก เออไม่ทันแล้วโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลุกครับต้องลุกครับ โอ้โหต้องลุกต้องลุกเอาโอ้โห นี่ครับขอเดียวเสียวสุดซอยครับนะโอ้โหตัวนี้ นี่ครับโอ้โห ฝ่ามือครับนี่ครับขอเดียวเสียวสุดซอยฝ่ามือเลย โอเคโอเคโอ้โห นี่ครับนี่ครับเบอร์เริ่มไป ขอเดียวก่อนขอเดียวก่อน ไปแล้วครับโอ้โหไม่โดนครับโอ้โห ตัวเดียวเสียวสุดซอย ยกเลยดิยกโอ้โหยกสักหน่อยก็จะโอไปแล้วไปครับ ไปแล้วครับ โอ้โหไม่โดนอีกเอา อืมเดี๋ยว ปุ๊บว้าวครับ อือ สวยงามสวยงาม ช่วงน้ำเบากินไปแล้วครับไปแล้วครับขออีกทีขออีกที โอ้โหไม่โดนอีก โอ้โหสวยขนาดนี้ไม่โดน ไปไหมไปไหมไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ โดนครับแบบนี้โดนครับไหลลงครับนี่ครับบอกเราโดนครับโดนครับ ปลาเลยปลาเลยอย่าขึ้นโอ้โหเจมังเจมัง เอาแล้วครับนี่ครับ ตัวนี้ตัวนี้กิน ไหลครับไหลยาวๆเลยครับนี่ครับ เจมังเออโอ้โหเจมังก็มานะครับเอา สวยๆเลย อืม สวยงาม ไป ไปแล้วครับไปแล้วครับ วัดครับโดนครับนี่ครับโหกินรัวๆครับช่วงนี้ครับ กินรัวๆครับกินรัวๆปลาอะไรเจมังเอาเจมังกับเจมังแล้วครับนะ นี่ครับนี่ครับ มารัวๆเลยมีแต่ตัวสวยๆ เอาละครับเอาละครับเจมังทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ ไป เพียบไหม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  โอ้โหเกือบครับโอ้ย ถอน ถอนสามสี่จังหวะโอ้ยปลาอะไรติ๊ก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 ค่อยๆลอยขึ้นโอ้ย โดนครับของงามๆหน่อยกดแล้วถอนครับ โอ้ยมาแล้วครับเจ๊หมอครับเจ๊หมอเจ๊หมอ โอ้โหแล้วเธอก็มาครับคุณหมอใหญ่ครับ นี่ครับนี่ครับอือแล้วเธอก็มา คุณหมอคุณหมอก็มาครับโอ้ยเดี๋ยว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  ปาก จะหลุดแล้วครับ นี่ครับโอ้ยตัวเหลืองสวยนะครับคุณหมอครับคุณหมอ นี่ครับ คุณหมอก็มาแล้วครับ งามๆเลย เยี่ยม คุณหมอไป ไปแล้วครับไปแล้วครับ วัดครับของใหญ่แล้วครับน้ำแบบนี้เดี๋ยวมีโดนมีโดนมีโดน งามๆเลยงามๆเลยโอ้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 ยนี่ครับนี่ครับปลาอะไร โอ้โหไอ้เจ้ามังใหญ่ครับเจ้ามังใหญ่ มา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 โอ้โหโอ้โหทำไงทำไงโอ้โหโอ้ยเจ้ามังใหญ่ครับ โอ้ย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 เฮ้ยเดี๋ยว จับยากเขาเลยนะต้องตักแล้วมั้งครับขันมันยาวนะครับ ตักดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะหักซะ เออตักแล้วครับตักแล้วครับ โอ้ย เจ้ามังใหญ่เจ้ามังใหญ่ โอ้ยหนีครับไม่ยอมครับ ปึ๊บ เอา โอ้โห มันนี่ครับมันนี่ นี่ครับนี่ครับโอ้โหแต่ละตัว โอ้โห บันเทิงครับนะแบบนี้แต่ละตัว โอ้โหหายไปไหนอันนึงอะ เฮ้ยขาดไปขาดไปเส้นหนึ่งครับนี่ครับ โอ้โหตัวเบ็ดขาดไปอันหนึ่งด้วยติดมาตัวหนึ่งนี่ครับ โอ้โห โอ้ยไม่รู้ปลาอะไรนะครับขาดไปเส้นหนึ่งครับ นี่ครับนะโอ้โห โอ้โหเริ่มจริงๆครับนี่ครับ ไปไปไป นี่ครับ ตัวเบ็ดขาดนะครับหนึ่งตัวครับนี่ครับ โอ้โหหายไปเลย ไปแล้วครับโดนครับงามๆเลยแล้วครับปลาอะไรโอ้โหตัวนี้เป็นเจมังเล็กครับ นี่ครับนี่ครับโอ้ย เจมังครับนะเจมังเล็ก เอาละครับเริ่มกินรวยๆแล้วครับโอ้ มันมันแล้วครับแบบนี้มันมันแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ถอนครับโดนครับนี่ครับหางแดงครับสวยๆเลย โอ้ยเกือบตกน้ำครับโอ้โห โยกจัดประหลัดบ่อครับเอา อืมโตะกับล้มครับนี่ครับนะ หางแดงสวยๆเลย โอ้แบตก็หมดครับเสียงไม่มีแล้ว ไซส์สวยครับไซส์สวยๆเลย ฝ่ามือครับนะฝ่ามือเลย ไปกินดะครับกินทุกปลา โอ้นี่ครับนะ สวยๆเลยโอ้โห งามงาม นี้ วันนี้กินจัดนะครับนี่ครับต้องเติมกินดะอีกสักหน่อยครับต้องเติมอีกสักหน่อยผ่านไปแค่สองชั่วโมงกว่านะครับโอ้โหกินรัวๆเลย
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.
แต่ละตัวโอ้โหเลยครับนี่ครับโอ้โห เริ่มครับเริ่มเลย โอ้โห กินอะอร่อยนี่ฮะ โอ้โห ดูครับดู ดู นี่ครับโอ้โห ห้านิ้วห้านิ้วพอดีเลยโอ้ย โอ้ยครับ สุดท้ายเธอก็มาครับเจเพียนครับเจเพียนนี่ครับอือหือ เจเพียนเออ เจเพียนเลยเจเพียน โดนแล้วครับโดนแล้วครับรอบครับ เจมังครับหลังจากรออยู่นานนะครับนี่ครับโอ้โห เดี๋ยวก็มาอีกแต้มครับเจมัง ครับนี่ครับโอ้โหงามๆเลย กลับก่อนนี่ครับใกล้แล้วครับเหลือเวลานิดหน่อยครับ ปลายังกินอยู่นะครับโอ้โหนี่ครับแต่ละตัว โอ้โห ครับนะ เกล็ดครับได้เกล็ดมาครับล้วนๆเลย มาถึงตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ สามโมงจะครึ่งแล้วครับเดี๋ยวปิดคลิปเสร็จก็จะเก็บของเลยนะครับ ก็มาสรุปผลงานวันนี้กันนะครับ แรกๆมาก็ปลาเล็กเข้านะครับวัดไม่เคยโดนนะครับ กะว่าจะโทรหาน้าต้นแล้วนะครับสั่งแหสักปากนะครับ ตกไปสักพักก็โอเคนะครับปลาเข้าก็กินดีนะครับโอ้โหก็เลยไม่ต้องพึ่งน้าต้นนะครับ โอ้โห กินดีครับกินเรื่อยๆนะครับมีแต่ไซส์สวยๆนะครับวัดแขนอักเสบไปเลยนะครับโอ้โห ถือว่าสุดยอดครับ ผลงานก็ถือว่าผ่านเลยครับกับหมาย น้ำตกสวนส่งคาราถือว่าผ่านครับผ่านเลย สรุปรวมๆแล้วถือว่ากินดีมากครับมีแต่ไซส์ที่สวยนะครับ เยี่ยมเลย กับเหยื่อจินดาครับ ปลาใหญ่ไม่เจอนะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนชอบตกปลา channel นะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็อีกเช่นเคยนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ดูปลารวมกันครับปลารวมครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยยกจะไม่ขึ้นแล้วมึง โอ้ยมีแต่ตัวสวยๆครับโอ้โหนี่ครับนี่ครับ โอ้โห งามๆเลยโอ้โห มีแต่ตัวที่สวยครับวันนี้ โอ้โห กำลังสวยๆอย่างนั้นเลยครับโอเค
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third.